สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์16กรกฎาคมนะคะโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรกันบ้างนะคะวันอาทิตย์นะคะโชคลาภจะได้จากไหนโชคลาภเขาบอกว่าจะได้จาก อายุแฟนพศเกิดแฟนบางท่านบอกไม่มีแฟนทำไงใครก็ได้ที่อยู่ในบ้านเดียวกันที่คุณรักที่คุณดูแลอยู่หรือไม่ก็ลองถามเขาดูว่า เลขอะไรมีโชคอะไรอะไรแบบนี้เนาะถามคนในบ้านก็ได้หรือไม่ก็บัตรที่คุณไปทำงานนะตอกบัตรทุกวันนะ จะได้จากตรงนั้นนะคะอายุแฟนพศเกิดแฟนเลขบ้านนะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ลองดูนะมันออกลูกออกหลานก็ซื้อเลขที่บ้านก็ได้นะคะ เลขเด่นนั้นนะคะ สำหรับของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มี6มี8แล้วก็มี3นะคะมี6มี8มี3นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะวันจันทร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะโชคลาภของท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะโชคมีน้อยนะคะคำว่าโชคมีน้อยมันแล้วแต่คนนะคะคนจะมีโชคถึงน้อยก็ยังมีโชคนะคะ ดูแลเจ้าที่ก่อนนะเจ้าที่จะให้โชคนะคะแล้วก็จะฝันถึงผีบอกนะคะผีบอกตัวเลขนะคะ งวดนี้มีคน ฝันหลายท่านเลยที่โทรเข้ามาดูดวงกับอาจารย์ศรีให้อาจารย์ศรีแปลให้บางท่านก็เข้าไปใต้ YouTube นะคะใต้ YouTube คอมเมนต์ใต้ YouTube เลขเด่นดวงดีอาจารย์ศรีนะคะก็ไปให้อาจารย์ศรีแปลได้นะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ฝันผีบอกนะฝันถึงคนตายฝันถึงคนเป็นนะคะดูแลเจ้าที่นะคะ โชคนั้นมี9มี1มี8นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ อาจารย์ศรีก็เกิดวันอังคารนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารโชคจะได้จากไหนอย่างไร ท่านที่เกิดวันอังคารโชคนั้นจะได้จาก เลขรถนะคะ เลขรถเลขคำชะโนดนะคะ ถ้าท่านไปไหน ไม่มีรถก็ลองดูว่ารถมันอุบัติเหตุมีคนตายมีคนเสียชีวิตนะคะ ต่อหน้าต่อตาซื้อเลขรถที่อุบัติเหตุก็ได้ หรือไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านดูข่าวนะคะ มีรถเฉี่ยวรถชน มีคนตายก็ซื้อเลขรถก็ได้ดูข่าวนะคะ เอาตามนั้นนะ หรือไม่ท่านอาจจะได้ไปงานศพงานขาวดำนะคะ ซื้ออายุฝาโลงก็ได้เช่นกันนะคะ หรือบางท่านอาจจะไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาลก็ได้ดูเลขห้องนะคะสำหรับท่านที่เกิด วันอังคารนะคะ เลข7เลข1เลข3นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ วันพุธกลางวันโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันพุธกลางวันโชคลาภเขาบอกว่าจะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์ บางท่านมี2เบอร์นะ3เบอร์หลายเบอร์เลยทีเดียวนะคะ ซื้อท้ายเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออกก็ลองซื้อติดไว้นะคะ แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการไม่พิการก็ได้ นั่งแผงลอยก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้ ขี่จักรยานมาขายลอตเตอรี่ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะ เลขเด่นนั้นมี1มี4มี5นะคะ3ตัวมา1ตัวค่ะนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน วันพุธกลางคืนโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันพุธกลางคืน โชคลาภเขาบอกว่าจะได้จากคนท้อง จะได้จากผู้หญิงขาวอวบ จะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์ จะได้โชคจากการที่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ เจ้าที่เจ้าทางของท่านที่บ้านก็ได้นะคะ จะได้โชคจากตรงนี้นะ แล้วก็สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะก็ค่อนข้างจะมีโชค เพราะว่าอันนี้ก็คือได้โชคแบบปาฏิหาริย์ได้โชคแบบฟุกๆนะคะ เลขเด่นนั้นนะคะ มี2มี1มี4นะคะ3ตัวมา1ตัววันพุธกลางคืนนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะเอาวันพฤหัสบดี โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ โชคลาภเขาบอกว่าจะมีน้อยนะคะ จะมีน้อยนั้นบางท่านก็มีโชคทุกงวดนะมันแล้วแต่เนาะ ให้ดูแลเจ้าที่เจ้าทางนะ ให้ดูแลเจ้าที่เจ้าทางบ้านบ้างเนาะขึ้นน้ำขึ้นท่าเนาะ ไฟดับติดไฟด้วยนะท่านที่เคยติดไฟแล้วก็พอไฟดับแล้วก็ไม่ติดให้ท่านนะขึ้นส้มขึ้นน้ำขึ้นพวงมาลัยแห้งเหี่ยวก็ ถอยทิ้งไปนะคะแล้วก็ซื้อเลขใกล้ตัวเลขบ้านเลขรถเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะหิ้งพระน้ำจะต้องเต็มอยู่ตลอดเวลานะของอาจารย์ศรีเห็นไหมน้ำจะต้องเต็มอยู่ตลอดเวลาค่ะนะคะสำหรับ ท่านที่เกิดวัน พฤหัสนะคะเลขบ้านเลขรถเลขใกล้ตัวเจ้าที่ให้โชคนะคะเลขเด่นนั้นมี1มี0มี6 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะท่านที่เกิดวันศุกร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ โชคของท่านนั้นถ้าท่านซื้อไม่กลับตัวมันอาจจะพลาดซื้อล่างไม่ซื้อบนมันก็อาจจะพลาดได้เช่นกันนะคะ เลขบ้านนะคะเลขบ้านเลขคอนโดเลขทาวน์เฮาส์เลขอะไรก็ได้ที่ท่านนอนนะออฟฟิศก็ได้นะคะบ้านเจ้านายก็ได้โกดังก็ได้อะไรก็ได้หมดนะจะได้จากนางไม้นางตะเคียนนะคะให้โชคนะคะก็ลองดูนะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะมี1มี2มี7 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะท่านที่เกิดวันเสาร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์จะได้โชคจากเลขรถเลขรถใหม่ป้ายแดงซื้อเลขรถมานะคะก็ไปซื้อไกลบ้านนิดนึงนะคะซื้อลอตเตอรี่ให้ลูกให้หลาน ที่ไปด้วยหยิบลอตเตอรี่ให้ก็ได้จะได้จากกุมารนะคะท่านเลี้ยงกุมารเป็นกุมารเทพไปไหนก็จะนั่งรถไปกับท่านเลยทีเดียวนะคะถ้าไม่มีรถใหม่รถเก่าของท่านนั่นแหละที่อยู่บ้านที่เราซื้อมาที่เราขับประจำนะคะแล้วก็ท้ายบัตรประชาชนนะคะท้ายบัตรประชาชนเลขคำนวณบิลค่าน้ำค่าไฟบิล ของท่านที่ไปหาหมอก็ได้บิลจอดรถก็ได้นะคะคิวจอดรถนะคะได้หมดนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะเลขเด่นนั้นมี1มี9มี2 3ตัวมา1ตัวนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เลขเด่นที่อาจารย์ศรีได้คำนวณเอาไว้แล้วนะข้างบนเด่น9เด่น0รอง3ดับ8ชนเด่นนะคะข้างล่างเด่น4เด่น8รอง6ดับ3ชนเด่นนะคะ โอเคเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะวันที่16กรกฎาคมนะคะ เฮงเฮงรวยรวย